เตรียมหมักเนื้อ หมักสันในไก่ เอาไว้ต้อนรับเพื่อนที่จะมาพรุ่งนี้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไก่พริกไทยดำ ใช้สันใน ตัวนี้เป็น เนื้อหมัก สูตรพิเศษ ใส่ลูกผักชียี่หร่าดับกลิ่นคาว ค้างคืนไว้หนึ่งคืนจะนุ่มมากเลยนะคะ นำไปทำเมนูอะไรก็อร่อย สูตรและวิธีคือซาร่าทำบ่อยมากแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายตอนหมักให้ทุกคนชมนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมาสอบถามได้เลยจ้า ต้มหน่อไม้ ปั่นพริกแกงส้ม ใส่เกลือเม็ดลงไป น้ำตาลมะพร้าว ตาลทราย บิสมิลลาห์ ใส่ หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะจ๊ะ บิสมิลลาห์ มีมะละกอเหลืออยู่หน่อยนึง เราปั่นมะขามเปียกไปกับพริกแกงแล้วนะจ๊ะ เป็นมะขามเปียกที่แกะเมล็ดแล้ว ใส่ปลาทับทิมแล้วก็ใบมะกรูด กดๆให้จมนะจ๊ะ ห้ามคน โอ้โห ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอม ก่อนยกเราจะใส่น้ำมะนาวคั้นสดๆ ปิดเตาได้จ้า ตักให้ทุกคนชม หืม ใส่มะกรูดเพื่อดับกลิ่นคาวนะ บิสมิลลาห์ จิม เดี๋ยวเดี๋ยวตามไอ้นี่ก่อน
แตงคืออะไรวะกำลังนึกอยู่ แตงคืออะไรวะแตงกวาใช่ไหม
บอกว่ามีคนรักกินเนื้อ โอ้ยกินถั่วด้วย
กะปิเนี่ยมันเค็ม ตรงนี้
มีเรียนกินได้ไปหรอ
นี่เรา
วางไว้นี่ก่อนนะ
นี่เราใส่อะไรไปบ้างแล้วเนี่ย ช่วงนี้ขาดปลาร้า
อ๋อหุงข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียวหยิบข้าวเหนียวชิมหน่อยว่า
เดี๋ยวนี้
ได้ที่ยัง กินทำ
ของแข็งเนี่ยกินรู้เรื่องอะไร
กินทั้งทีกินของแข็งเจ็บเหงือกพอดี กินให้มันนุ่มๆหน่อย ระฮีม เนี่ยถั่วเมาะเขาจะซื้อส่งมาให้
อ๋อ
เวลาตรงข้ามบ้านอ่ะเขาเขาคั่วใหม่ๆอ่ะ
เขาทำอ๋อ
คือเขาอ่ะซื้อไอ ให้ไอซื้อพริกแกงมัสมั่นมาเขาก็จะซื้อถั่วมาทุกรอบแล้วมาทุกรอบแล้ว
ไข่น่ากินมาก
น่าไข่น่ากินนะ
ไข่ที่ไหนไข่ชายาไหม
ไม่รู้ใส่ยาป่ะ
ไข่แดงใช่ไหม
ไข่แดง
อืมดูดิ
อือหือส้มตำ ส้มตำ ชิมกับมือนะจ๊ะ
ตื่นมาเนี่ย ทำโทรศัพท์ แล้วก็ดู YouTube อาชีพอาชีพืดู YouTube
อ ม อือหือได้ตังค์ไหมเสียตังค์
ไม่ได้ตังค์ แล้วก็สั่งของ TikTok
เสียตังค์ได้ตังค์กับเขาไหมเสียตังค์ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าช้าคุณจะเลยเวลานานเนี่ย
แล้วก็เขาให้อะไรเรา
เขาก็บอกเขาก็เขาก็ถามว่าคุณจะรับไหมขอยกเลิกค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
จานสวย
ไม่ได้ว่ะ
จานอะจานใบละยี่สิบสามสิบเองนะ
เออสวย
หยิบหยิบมาผิดไม่ถูกใจโดนด่าตลอด
มันต้องคนรู้ใจดิ ต้องรู้ว่าจานใบไหนต้องใส่อะไรไง ไปวางไว้ก่อนนะจ๊ะ
ไม่รู้ตัว
มีแต่คนอยากโชว์ฝีมืออะนะ เขาก็ตำน้ำส้มตำมาเสร็จ มา
ตามจากตลาดก็ใส่ซอยห้า
โอ้โหวันนี้กี่ฝักเนี่ย เปิดร้านอาหารกันดีกว่าพวกเรา
แต่ว่าทำกินกันเองดีกว่า
ทำไมรสชาติแบบพอกับเราตำเองทุกอย่างเดียว
อืมไปเดี๋ยวใส่ไข่เค็มไปแล้วมันจะเค็มหน่อยเนี่ย
ใส่อะไรเพิ่มไหมเนี่ยไม่เพิ่มแล้วนะ
ไม่รู้ลองลองชิมดูแล้วกันเพราะว่า
เอาเอารสเขาไหม
ไม่บางทีใส่ใส่ข้าวโพดไปแล้วมันอาจจะเค็มก็ได้
กินอะไรนำอ่ะอือหือ
สามรสนั่นแหละจริงๆแล้วอ่ะ
บิสมิลลาห์ เราทำร้านอาหารกันดีกว่า เริ่มจาก Delivery ก่อน นั่นไงเลือกเลยข้างหลังน่ะนู่นพี่ พี่ นี่นู่น สิ่งที่อันนี้ได้ได้หมดค่ะชิมกินได้ไหม อืม
อ่าก็
อืม โอเค มา บิสมิลลาห์
ที่แรกก็เรียงจานนะ
เราเอาครกเอาความใหญ่ของครกมาข่ม
ไม่รู้ไอ้ถนัด
อ้าว
อะไรหล่น
วางค่ะวางไข่ค่ะ
วางไข่นะคะวางไข่
อ่ะ
อ่า จะตัก
ตัก อืม สวยยัง จะเอากุ้งแห้ง เอาถั่วลิสงโรยเพิ่มได้นะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อ้าว สวยแล้ว ก่อนนะ
ไข่เค็มจะใส่อีกไหมใส่
อ่ะ
จะเค็มไปไหม
อ่ะโรยไหม
อ่า
พอยัง
อ่า ใส่พริก
หมดเลย อย่ากัก อย่ากัก นี่ นี่ ต้มนี่คือไม่ได้ใส่อะไรนะ ใส่เกลืออย่างเดียว เอามะนาวมาใส่ มะนาว มาดูสิคะ
อื
เป็นไงคะ
ม
ร้อยนี่ร้อยแรงร้อยแรง
น่ากินน่ากิน
บิสมิลลาห์
ท่าทางจะอร่อย
ตัก
ว้าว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 
ตักหน่อไม้เยอะๆแทนปลาได้ไหม
ร้อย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 
เออแต่แต่ปลาเวลาแกงนี่มันดูน่ากินดีนะ มาเลยใช่ไหม
ข้างล่างจ้ะ นี่นะคะ ไปแล้วค่ะ ใจเนาะ
อืม
ข้าวสวยหนึ่งโถ สั่นสั่นน่ารัก อาจารย์
เออเรายังไม่ได้คนดีกว่านะ
จานจ้า ร้อยไม้ร้อยไม่ร้อย
ร้อย
อ่าของคุณซีน่านะคะซุปกับแกงส้ม
ขอบคุณนะคะพี่สาว น่ารักจังเลยพี่สาวคนนี้
ของคุณมาเรียมนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้เราตอบแทนริสกีเยอะๆขอสุขภาพแข็งแรง
อามีนอัลฮัมดุลิลละ เนี่ยกาแฟอร่อยอันด้านหน้าต้องเป็นแบบนี้
เออเออเห็นเขาบอกกันเหมือนกัน
เห็นไหมใครอะเขาอะ
ใน TikTok อ่ะ
เหรอ
เข้ากันใน TikTok ต้องปุ่มกดปุ่มนี้ด้วยเหรอ
อ่ะกดปุ่มกดปุ่มอ่ะกดปุ่ม ดันแก้วด้วย
มองเห็นไหม
นั่นแหละโอเคสวยกาแฟสวยมากเลย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเยอะ เป็นรูปหัวใจเลย
อืมกาแฟสวย กาแฟมีลายเองโดยที่ไม่ต้องเล่นลายนะเนี่ยไม่ต้องวาดลายอ่ะ
คนมันมีลวดลาย
อืมตอนที่ชวนมาทำเฉย
เออไม่รู้มี
ทำเฉย
มีสะระแหน่ด้วยเปล่าไม่รู้เนาะ
มีสิคะพี่
แล้วก็
ฝนกำลังจะมา อยากได้พวกผักสวนครัวใช่ไหม
อ่า อยากได้สะระแหน่
ฝนกำลังจะมา อยากได้สะระแหน่เหรอจ๊ะ
ไม่มีนะ ดอกสวยนะ
ต้นอะไรจ๊ะ
อ้าวไม่ใช่โหระพาเหรอโหระพาอยู่นี่ป่ะ
แมงลัก
อ๋อก่อน
นี่โหระพานี้
ทำไมต้นมัน
โหระพาก็ราเดียวคาเดียวกันเหรอคะ
เห็นเห็นคนปลูกต้นไม้ขายมันบอกให้ใช้ปุ๋ยนั่นน่ะ ยี่สิบเจ็ดอะไรวะ นี่อะไรอ่ะ ไม่มีใบอะไรอ่ะดอกไม้อ๋อดอก
อืมสวยเนาะ
สวยนะสวยสวยใบใบ
อืม สวยจัง
ดอกสีม่วงด้วย
เออมีดอกด้วยนะ
มีดอกด้วยเหรอ
ดอกสีม่วงด้วยสวย
อ่า
เออใบก็สวยเนาะ ใบก็สวย ส้มจี๊ดไง
อือฮะ เออส้มส้มที่จะส้มอะไรวะเนี่ย เพราะว่าเนี่ย ใช่
น้องเลือกให้หน่อย ดอกเยอะๆเป็นการปลูกไม้ดอกครั้งแรกเลยนะ
สวยอ่ะ
เนี่ย สีนี้ดีไหม
ก็สวย สีแดงสวย
สีนี้หรือสีชมพูดีไม่จะเอาสองสองต้น
อ๋อสีชมพูสวยกว่า
ชมพูเนี่ยนะ
เออ
มันจะได้อ่อนแก่เนาะ
ใช่ใช่ โอ้ฝนตก อ๋อมันโดน อยากรู้ว่าใช่ฟัง
น่ารักอะไรขนาดนี้ไหมคะน่ารัก เดี๋ยวพี่ไปลงคลิปให้นะจ๊ะ
เนี่ย
เนี่ย เอาไปปั่นเอาไป
อุ้ย
โอ้ย
ปั่นเนี่ยข้าวเนี่ยเอาไปปั่นน้ำ
จริงอ่ะ
น่ารักเชียว นี่นี่มันอะไรนะ
ยี่ห้า
บานชื่น
ยี่ห้าบาท
นี่ชอบดอกไม้
ตายแล้วเป็นคน
สั่งมาสามสี่ต้นเอามาขายลูกค้าไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูสวยจังเลยอ่ะลูก